สวัสดีครับพบกับช่องเว็บร้อยสิบไอพาเที่ยวครับเว็บร้อยสิบไอพาเที่ยวมื้อนี้ที่พามาชมป่าปราสาทหินเขาพนมรุ้งเด้อครับ อ่าเว็บร้อยสิบไอขอฝากเบิ่งคลิปให้จบไปเด้อครับเพราะว่าสวยงามนะครับสวยงามนะครับเพราะว่า ภาพเป็นสียึกยักยึกยักหน่อยหนึงนะครับ <laughs> สงสัยสิเป็นน้ำไม้นะครับ เป็นน้ำไม้ไม้เซลฟี่นะครับ ครับ เพราะว่าบางช่วงบางตอนก็สิบ่สั้นเด้อครับอ่า ว่ามื้อนี้เว็บร้อยสิบไอก็มาเที่ยวอ่าเขาพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอ่าซึ่งเราจะตรงมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตรงมาใส่อำเภอประโคนชัยเด้อครับอำเภอประโคนชัยแล้วก็ พอฮอดไฟแดง สี่แยกบ่ครับพอก็เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปเขาพนมรุ้งเลยเด้อครับ ครับอ่าเพราะว่าเว็บร้อยสิบก็อัปเดตถนนอัปเดตถนนไปแล้วเด้อครับ ถนนที่มาเขาอ่า พนมรุ้งนะครับอ่าบรรยากาศดีนะครับถ้าผู้ใดอยากมาเที่ยวก็ถือว่ามาได้นะครับ อ่าครับชมความงามมาน้องกันเด้อครับว่าเว็บร้อยสิบใบก็เพิ่งเคยมานะครับว่า เพิ่งเคยมานะครับ ได้ยินแต่เบิ่งเบิ่งแต่ในอ่าเห็นได้ยินแต่ในอ่า อันนี้นะครับในโทรทัศน์ในอย่างนะครับในอ่านี่นะครับครับนะครับบ่เคยมาอยากเที่ยเด้อครับพอดีก็ ก็เลยมานะครับ มาพามาเลยนะครับ มากันลงซอยจะฮอดนะครับ ลงทางเด้อครับ อันนี้ก็ นะครับ ภาพก็สิไล่ตาหน่อยหนึ่งเด้อครับ <laughs> อ่าชมไปด้วยกันเลยนะครับ ชมไปด้วยกันเลยนะครับ อันนี้นะครับเป็นทางเดียวย่างขึ้นมาจากอ่า อ่าข้างหน้าเด้อครับ นะครับก็ย่างขึ้นมาเลยนะครับตัวดีเรียบร้อยสิบใบมาแต่ข้างหลังเด้อครับขึ้นข้างหลัง <laughs> นะครับสวยงามเพราะว่ามือว่าไทยกับขึ้นฟ้าขึ้นฝนนะครับ นะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวก็หลายเด้อครับมื้อนี้มาหลายเด้อครับ เว็บร้อยสิบใบก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องเว็บร้อยสิบใบพาเที่ยวนะครับเว็บเว็บร้อยสิบใบก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดอ่า ซับสไครบ์เว็บร้อยสิบใบเด้อครับเป็นกำลังใจเพจเว็บร้อยสิบใบเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อครับ ครับ นะครับไปนี่ก็จะเป็นบริเวณข้างหน้าเด้อครับข้างหน้าครับ เบิ่งแต่ในหนังนะครับในโทรทัศน์นะครับที่เพิ่นมาแสดงนะครับ แต่ไม่เห็นครับตาของ โอ้ครับงามเด้อครับ ครับเรียบร้อยสิไปก็ นะครับชมมานำกันเลยนะครับ เรียบร้อยสิไปขอจบคลิปสำนี้เด้อครับสวัสดีครับ